Lottobanban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีแนวทางทุกฮานอยนะคะวันที่ เอ่อสิบสามเมษายนมาฝากกันนะคะก็ วันนี้ก็จะเป็น วันที่สิบสามก็จะเป็นวันสงกรานต์ที่ไทยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้กลับบ้านกันใช่ไหมก็ไม่เป็นไรทุกคนนะคะไม่ต้องเศร้ากันนะคะก็ ดูแลตัวเองก่อนเนาะทุกคนเนาะไม่ต้องเศร้านะคะก็คือสงกรานต์มีทุกปีอยู่แล้วหรือหลังสงกรานต์อะไรอย่างนี้ค่อยกลับก็ได้หรือว่าถ้าใครอยู่บ้านอยู่ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะก่อนอื่นเลยเราก็มาดูวันที่สิบสองกันก่อนนะคะว่าผลงานวันที่สิบสองเป็นยังไงกันบ้างนะคะที่ลงวันแรกนะคะก็มาดูกันนะ สำหรับวันที่สิบสองนะคะแล้วต้นบ้านให้เป็นสูตรนี้เลยนะคะก็เข้าอะไรบ้างมาดูกันนะคะ เข้าเด่นนะคะเน้นๆนะคะฮานอยปกตินะคะสามศูนย์นะคะผ่านนะคะ นอยพิเศษนะคะสามหกหนึ่งหนึ่ง ถ้าใครเล่นชุดใหญ่ติดเบิ้ลเนี่ยมานะคะแต่ก็ถือว่าไม่เข้านะคะเพราะเจาะแล้วไม่มีแล้วก็ไม่ไม่เข้าตัวเด่นด้วยศูนย์สองนะคะศูนย์สองนอยปกติเข้าไหมเด้งนะคะ เด้งนะคะถ้าเด่นถ้าใครเล่นเอาเด่นไปรูดอะไรอย่างนี้นะคะส่วนเก้าห้าสามหกสองนะคะคือถ้าใครเล่นเด่นศูนย์สองก็ผ่านนะคะใครเจาะก็ผ่านนะคะตามตัวเจาะนะคะ ตรงนี้นะคะ สามห้านะคะอาจจะไม่ใช่ตัวเน้นแต่ว่ามันก็อยู่ในชุดเจาะนะคะก็ผ่านนะคะผ่านสองในสามก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเนาะเอาไว้คลายเหงากัน เอ่อก่อนที่ฮานอยปกติเราจะมาฮานอยแบบฮานอยหลักของเราอะนะคะวันที่สิบหกก็น่าจะมาแล้วนะคะอดใจรออีกสี่ สี่วันทุกคน สามสี่ วันนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนใจเย็นๆนะคะเรามาดูกันต่อวันนี้นะทุกคนจะได้เอาไว้คลายเหงากันนะคะวันนี้สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ แนวทางวันนี้ที่เราต้นบ้านจะมีมาให้ก็เป็นตารางเหมือนเดิมนะคะ ตารางนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด เจ็ดนะคะทุกคนสำหรับตารางนะคะแล้วต้นบ้านขอเจาะให้เป็นวินเหมือนเดิมนะคะก็จะได้เป็น ตัวเจาะนะคะศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปดนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง หก สอง แปด แล้วก็หก แปดนะคะ สำหรับตัวกันเดี๋ยวต้นบ้านจะกันให้เป็นตัวนี้นะคะทุกคนนะจะขอกันให้เป็นหก เจ็ด เก้าเจ็ด นะคะสำหรับตัวกันนะคะมันจะเป็นสิบสองชุดพอดีทุกคนตัวเจาะเนี่ยจะเป็นตรงนี้นะคะถึงหกแปดสำหรับหกเจ็ด เก้าเจ็ดเนี่ยเป็นตัวกันนะคะก็จะเป็นสิบสองชุดนะคะเรามาดูกันอีกรอบนึงว่าวันพรุ่งนี้จะมีอะไรเด่นนะทุกคนนะคะเมื่อวานนี้มันเด่นอะไร เด่นอะไรมากสุด อืมมาดูกันนะมันทำไมได้เด่นตัวเดิมมาทุกคนอะเด่นตัวเดิมก็เด่นตัวเดิมนะทุกคน เอ้าปากกาอีกสีหนึ่ง ยูใส่โออยู่นี่ค่ะ นะเด่นตัวเดิมนะทุกคนเด่นศูนย์สองนะคะเด่นศูนย์สอง เด่นศูนย์สอง นะคะเด่นศูนย์สองเรามาดูกันชุดศูนย์สองมีตัวไหนบ้างนะคะชุดศูนย์สองก็จะมี เอ่อให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะว่าทาง Lottobanban เนี่ยมันจะไปทางไหนมากกว่ากันนะคะสำหรับสามฮานอยตรงนี้นะคะ <laughs> นะคะนะศูนย์หก ศูนย์แปดนะคะส่วนหลักสองก็จะมีหนึ่งสอง สองแปด สองหกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนนะก็พิจารณาดูนะคะจะกันศูนย์เก้าไว้ด้วยก็ได้ทุกคนสิบสามชุดก็ยังพอไหวนะคะ กันตัวเด่นนะคะอ่าวันนี้ก็จะมามีสองเก้าอีกยังไงทุกคนพิจารณาดูแล้วกันนะคะแล้วต้นบ้านเป็นเป็นเพียงแนวทางนะคะก็เลขก็มีเข้ามีหลุดนะทุกคนนะคะ คือ ถ้าจะเก่งฝั่งไหนฝั่งหนึ่งมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะทุกคนเพราะว่า มันไม่เหมือนสูตรมันไม่เหมือนฮานอยหลักอะทุกคนนะแล้วต้นบ้านก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะแต่ว่าก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางวันที่สิบสามให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูเผื่อมีตัวชอบใจตรงกันนะคะเอาไว้เป็นแนวทางจะได้ไม่เหงากันนะทุกคนนะคะยังไงเพื่อนบ้านฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อนะคะรอจนกว่าฮานอยหลักเราจะมาเนาะทุกคนนะคะ ก็รอฮานอยรอลาวนะคะ ก็ เต็มที่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ต้นบ้านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ